สวัสดีทุกท่านนะครับ ท่านกัลยาณมิตรที่สนใจคลิกกันเข้ามาส่องไม่ใช่ส่องสิ มาชมปล่อยของแบบเอื้ออาทรกันนะครับ มีประชาสัมพันธ์วัตถุมงคลนะครับ ที่จะเปิดจองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มาแจ้งข่าวกันสักนิดนะ หลายๆรายการที่เคยเปิดจองไปแล้วนะครับ หลวงพ่อพัดนะเฮงเฮงเฮง เสมารวยทางเดียวหลวงพ่อวัน ก็กำลังดำเนินการนะ ประมาณ หลวงพ่อพัดนี่น่าจะเดือนพฤศจิกายนน่าจะได้นะ แล้วก็หลวงพ่อวันนี่ก็ ไม่แน่ใจนะเพราะว่าวันที่2นี้จะเป็นวันเกิดของท่านและเหรียญ เสมารวยทางเดียวเนี่ยนะวันที่2นี้ก็จะมีการแจกเหรียญแจกทานในวันเกิดของหลวงพ่อวันนะเหรียญแจกทานจะมาก่อนนะส่วนรายการที่จองเนี่ยยังไม่มากันนะ ต้องเข้าใจกันสักนิดนะครับว่า เหรียญที่จะออกมาเร็ววันนี้ก็คือเหรียญแจกทาน เสมารวยทางเดียวของหลวงพ่อวันก่อนนะส่วนเฮงเฮงเฮงของหลวงพ่อพัดเนี่ยปลุกเสกน่าจะเป็นเดือนตุลากลางเดือนตุลานะ อันนั้นก็จัดการเรียบร้อยไปแล้วนะโอนยอดปิดยอดเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว นะครับตลอดจนเหรียญไม่ใช่เหรียญรุ่นนี้เสือเนี่ยเสือรุ่นแรกหลวงพ่อพัดนี่ก็ปิดจองไปแล้วนะ แล้วก็ปลุกเสกกันพรุ่งนี้นะ29 สิงหาคมนะครับ9โมงตอนแรกก็ว่าจะไปนะแต่ว่าดูท่าแล้วไปไม่ทันแน่ก็ไม่ไปดีกว่านะครับ ปลุกเสกกัน9โมงนะขอแจ้งอีกทีนะว่าเสือลูกอมเสือจะเล็กกว่านี้หน่อยนะเล็กกว่านี้หน่อยไม่ใหญ่เท่านี้นะ ผมเข้าใจผิดเองนึกว่าขนาดจะใหญ่เท่านี้นะ ขนาดก็จะย่อมลงมาหน่อยเนี่ย มีคนจองหลายหลายท่านอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ลูกอมเสืออย่างเงี้ยนะของหลวงพ่อพัดจะเล็กนะขนาดเล็กนะ แล้ววันนี้จะมีอะไรนะวันนี้ก็จะมีวัตถุมงคลเอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยว วันนี้ก็จะมีเปิดจองอยู่นะ รุ่น รวยไม่ใช่รวยสิ รุ่นสุขใจ99นะหลวงพ่อพัดเป็นเหรียญเสมาสุขใจ99นะด้านหลังเป็น ยันแล้วก็มีมีดหมอไขว้นะด้านหน้าก็เป็นเสมาหลวงพ่อพัดเป็นเสมาสะดุ้งกลับนะหลวงพ่อพัดเสมาสะดุ้งกลับข้างล่างเป็น หัวเสือคาบดาบนะมีการลุ้นนะรายการมีการลุ้น เหรียญละ200 บาทมีตั้งแต่เนื้อ เนื้อเงินลงยาลายธงชาตินะจนถึงเนื้อทองแดงลงยาต่างๆนะในการลุ้นเนี่ยก็จะเรียกว่า200 บาทนี่ก็คุ้มนะเพราะว่าลงยาทุกสีนะลงยาทุกสีเลย นะครับเหรียญเสมาสะดุ้งกลับรุ่นแรกก็บอกรุ่นแรกเลยนะรุ่นสุขใจ99นะ แล้วก็มีอย่างไม่ต้องลุ้นนะเจาะจงเนื้อได้เลยก็ตั้งแต่เนื้อทองคำนะ เนื้อทองคำเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาสีสีแล้วก็ เนื้อเงินลงยาสีสีมีสีธงชาติสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวเลือกเอาแล้วกันนะแล้วก็มีเนื้อนวะลงยา3สีเนื้ออันปาก้าลงยาธงชาติเนื้อทองฝาบาทนะลงยา3สีเนื้อทองทิพย์ลงยา3สีเนื้อทองแดงลงยา3สีนะในรายการที่ไม่ต้องลุ้นนะส่วนรายการลุ้นก็จะสร้าง 50,000 เหรียญนะจองก็เหรียญละ200 บาทยกลังก็ 20,000 บาท นะมีแถมด้วย ในรายการมีแถมมีการันตีเนื้อเงินลงยาลายธงชาติ1เหรียญแล้วก็เนื้อเงิน ยาแดง1เหรียญแล้วก็มีแถม2เหรียญเป็นเนื้อเงินลงยาสีฟ้าแล้วก็เนื้อเงินลงยา อะไรเนี่ย นะผมพอดีในมือไม่มีตัวให้อ่านนะ เอาเป็นว่า ลังหนึ่งอ่ะก็จะได้เนื้อเงิน4เหรียญนะแถม2เหรียญแล้วก็การันตี2เหรียญนะ ก็ เปิดจองอยู่ add ไลน์ไปนะครับID Line ก็ตามชื่อช่องนี้เลยนะครับแล้วก็ QR code อ่ะ add ไปได้นะครับนะไม่ได้รับจองทางโทรศัพท์นะเพราะว่า มันยุ่งยากอ่ะนะต้องไปจดต้องอะไรเดี๋ยวมันลืมมันหลงลืมกันไปนะจะได้หลักฐานจะได้ชัดเจนนะครับเห็นหลักฐานอยู่ภายในว่าโอนแล้ว เขียนใบจองให้แล้วอะไรเงี้ยนะมีการจองกันแล้วก็ตามนั้นแล้วกันนะ อันนี้มาปล่อยของกันเลยดีกว่านะครับ ปล่อยของเย็นย่ำค่ำมืดนี้ก็เป็นผ้ายันแล้วกันนะเป็นผ้ายันไอ้ไข่นะไอ้ไข่กายสิทธิ์วัดเสมาเมืองนะครับ ไอ้ไข่กายสิทธิ์วัดเสมาเมืองรุ่นนี้ก็ปลุกเสกกันวันที่12สิงหานะแจ้งก่อนนะครับว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับที่มีการจองไปเนี่ยอย่างเหรียญเสมาเหรียญน้ำเต้าไอ้ไข่กายสิทธิ์ลูกสะกดอะไรพวกนี้ยังไม่มานะปลุกเสกไปแล้วว่าปลุกเสกไปแล้วแต่ว่าของนะยังไม่มาจากผู้จัดสร้างนะครับประมาณต้นเดือนกันยาเนี่ยนะกันยานี้ก็น่าจะเห็นของกันแล้วนะก็เดี๋ยวมาแล้วก็จัดส่งให้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น ย่อยๆนะย่อยๆนะที่ มีจัดจำหน่ายกันแล้วนะ อันนี้ก็ เปิดกันที่170 บาทนะวัดเสมาเมืองมีโค้ดมีหมายเลขโค้ดอยู่นี่นะโค้ดเนี่ยนโมนี่โค้ดปั๊มเนี่ยโค้ดยิงเนี่ยนะยิงหรือปั๊มเนี่ยชัดเหลือเกินนะ น่าจะยิงมานะโค้ดนะแล้วก็รันหมายเลขนี่รันหมายเลข นี่ อันนี้แท้จาก นครศรีเลยนะ เป็นผ้ากำมะหยี่ไม่ใช่เป็นผ้าเรียกว่าอะไรผ้าสักหลาดหรือผ้ากำมะหยี่เรียกไม่ถูกนะแต่ไม่ใช่ผ้าดิบนะ เป็นผ้าสักหลาดนะแล้วก็สกรีนนะสกรีนสี ตรงองค์หลวงปู่ทวดกับ องค์ไอ้ไข่นี่ก็จะนูนขึ้นมาแล้วก็ไก่นะไก่2ตัวนี่นะ ด้านบนก็เขียนว่ามั่งมีสีสุขเงินทองมั่งมีเงินทองนะเนี่ยมั่งมี สีสุขนะนี่สีสุขอยู่นี่แล้วก็เงินทองไอ้ไข่กายสิทธิ์ เขียนไว้เลยว่าวัดเสมาเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ2563นะในการปลุกเสกจัดสร้างกันเนี่ยนะ มีอักขระเลขยันต์พุทธสังมินะพุทธสังมิ นะมะอะอุนะโมพุทธายะแล้วก็ วิละทโยวิละโคนายังนะแล้วก็วิละอะไรเนี่ย วิละแล้วก็น่าจะเป็นคาถาเร่งลาภอะนะ มีคาถาเยอะแยะไปหมดเลยนะแล้วก็มีที่น่าสนใจก็มียันประมาณ หลวงปู่ทิมยันมหาจินดามณีหรือเปล่าเนี่ยประมาณด้านเมตตาแล้วก็อันนี้สายเขาอ้อร่วมปลุกเสกนะก็จะมีนี่นะนโมนะนโมนะชาลิติเนี่ยแล้วก็ยันเยอะแยะมากมายเนี่ย ก็ปลุกเสกไปก็มีพ่อท่านบุญให้พ่อท่านอิ่มแล้วก็ครูบาอาจารย์สายใต้นะแล้วก็มีท่านเจ้าวาดพ่อท่านชิดว่าเสมาเมืองปลุกเสกด้วยนะ พิธีใหญ่ฮะเชื่อใจได้ว่า ทีมงานบ่อพันขันจัดสร้างวัตถุมงคลแล้วก็ต้องพิธีใหญ่นะ จัดใหญ่พิธีเดียวนะจัดเต็มพิธีเดียวมีการบวงสรวงอย่าง ถูกต้องแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการนะมีรถแห่นะรถแห่รอบ อำเภอเมืองด้วยนะ ให้คนมา ร่วมเป็นสักขีพยานในการปลุกเสกวัตถุมงคลวันนั้นผมไม่ว่างนะผมไปราชบุรีผมก็เลยไม่ได้เดินทางไปร่วมงานด้วยนะ ที่นครศรีธรรมราช170 บาทนะตอนนี้มีอยู่5ผืนนะสี แดงนะเขาจะสร้างหลายหลายสีอยู่นะเนี่ยอันนี้มีสีดำสีเขียวสีฟ้าสี เหลืองสีเหลืองมีเปล่าไม่แน่ใจมีสีแสดสีส้มอ่ะนะเนี่ยมี หลายสีแต่ที่น่าสนใจผมว่าเล่น2สีสีดำกับสีแดงเนี่ยนะสีแดงเนี่ยจะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนเนี่ย นะเนี่ยไอ้ไข่กายสิทธิ์มีไก่กุ๊กให้2ตัวนะเอาไปใส่กรอบนะขนาด A4 นะนี่เป็นขนาด A4 มีหมายเลข มีรันหมายเลขทุกผืน เนี่ย นี่รันหมายเลขทุกผืนนะ นี่แล้วก็มีโค้ดทุกผืนนะ อ่ะเดี๋ยวดูกันหน่อยนะเดี๋ยวว่าไม่ชัดเจน นี่เขาสกรีนเนี่ยนะสีเป็นหมึกลอยนะหมึกลอยไม่ใช่หมึกจมนะด้านหลังเป็นหมึกจมนะนี่ด้านหลังเป็นหมึกจม นี่หมึกลอยนี่ ใช้ตัวอาจจะตัว แบบสกรีนเสื้อนะเสื้อ นี่แล้วก็มีโค้ดอย่างนี้นะไอ้ไข่กายสิทธิ์ นี่ นครศรีธรรมราชปลุกเสก เข้มขลังนะ นี่ หลวงปู่ทวดนะใครไปวัดเสมาเมืองนี่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างมากเลยนะวัดเสมาเมืองกับองค์หลวงปู่ทวดเนี่ยนะ จะบอกว่าเขาสร้างเฉยๆขึ้นมาไม่ใช่นะเขามีการเรียกว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยตอนตามตำนานตามเรื่องเล่าเนี่ยเขาท่าน ไปศึกษาเรื่อง อะไรเขาเรียกอะไร <laughs> ศึกษาหนังสือทางพระนะก็ไปเรียนไปหาความรู้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ไปจำวัดอยู่ที่วัดเนี่ยแหละครับวัดเสมาเมืองเนี่ยแหละนะก็มีความเกี่ยวข้องกัน อย่างจริงจังนะมี บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่ทวดใช้ดื่มใช้อาบที่วัดใช้ซักจีวรอะไรที่วัดด้วยนะ ก็ไปวัดเสมาเมืองก็อย่าลืมไม่ใช่ไปนครศรีธรรมราชก็อย่าลืมแวะเข้าไปกราบสักการะองค์หลวงปู่ทวดนะที่วัดเสมาเมืองนอกจากนั้นก็มีรูปหล่อพ่อท่านคล้ายที่มีความศักดิ์สิทธิ์สำคัญยิ่งด้วยนะนี่นะต่อไปมาอันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะของรุ่นเดียวกันเนี่ยนะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะเลื่อนยศปลดหนี้ไอ้ไข่กายสิทธิ์นะนี่วัดเสมาเมืองปี63เนี่ยแหละครับรุ่นเดียวกันด้านหลังเป็นโลโก้ของทีมงาน บ่อพันขันเนี่ยนะ นี่บ่อพันขันเนี่ยนะ ก็เป็นเต่าเรือนนะเหรียญพญาเต่าเรือนไอ้ไข่นี่ นะไอ้ไข่นี่ เลขสวยอ่ะนะน่าเสี่ยงโชค เสียยิ่งกระไรนะปั๊มว่าแจกนะตรงนี้ปั๊มว่าแจกแต่ไม่ได้แจกนะเพราะผมไม่ได้ไปมา อันนี้เสียตังมานะ อันนี้150มาขนาด ประมาณเหรียญ5นะวัดโดยรอบประมาณเนี้ยนะเหรียญ5เหรียญ5สมัยเนี้ยเหรียญ5เหรียญ2บาทอะไรประมาณเนี้ยนะ ด้านหน้าด้านบนนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวดเนี่ย นี่หลวงปู่ทวดเนี่ยหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะ นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์สำคัญยิ่งแล้วนะนี่เป็น แล้วก็เป็น ไอ้ไข่กายสิทธิ์นี่ นะเขียนว่าอะไรบ้างนะ นี่ นครศรีธรรมราชนะนครศรีธรรมราช นี่มีโค้ดนโมด้วยนะโค้ดนโมนะ วัดเสมาเมืองนี่ไอ้ไข่กายสิทธิ์นี่เห็นไหม เลื่อนยศปลดหนี้ ฟับฟับเนี่ย นะประมาณนี้มีอยู่2เหรียญ นะเหรียญ150มี2เหรียญ อะไรอีก นี่อันนี้ องค์เดียวมั้ง จันลอยนะจันลอย บางท่านก็เรียกว่าเหรียญขวัญถุงบางท่านก็เรียกจันลอย นะ ก็แล้วแต่ความศรัทธานะ แต่ว่าเป็นเหรียญไอ้ไข่แล้วกันนะไอ้ไข่ที่ลายล้อมไปด้วย พญาราหู น่าจะ16นะ16ว่า2 4 6 8 10 12 12เลยไม่ถึง16นะ16ตน12ตนนะ ปั๊มว่าแจกแต่ไม่ได้แจกนะเนี่ยผมไม่ได้ไป นะผมไม่ได้ไปก็ผมก็ไม่ได้แจกนะเสียตังค์มาเนี่ยนี่เลขสวยสวยด้วยนะ88หรือเปล่าด้านหลัง นะ จันลอยเอาไป150เท่ากันแล้วกันนะนี่ด้านหลังนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของทางใต้เลยนะนี่ นครศรีธรรมราชก็จะมีนี่12นักกษัตริย์นะแล้วก็นโมนี่ก็เป็นของทางนครศรีธรรมราชโดยแท้นะ สัญลักษณ์หัวนโมนะ ของทางใต้เลยนี่ ไอ้ไข่กายสิทธิ์หน้ากล่องเขียนว่า เหรียญพลังจักรวาลนะ ไอ้ไข่กายสิทธิ์นะวัดเสมาเมือง นะปี63ก็ อะไรต่ออันนี้แล้วกันนะ การไปเดินทางไปสักการะครูบาอาจารย์ที่จังหวัดปราจีนบุรีก็ทำให้ได้รู้จักกับพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งนะที่มีความสำคัญตอนนี้ของจังหวัดปราจีนบุรี เป็นที่พึ่งของชาวบ้านละแวกนั้นนะไปมาหาสู่ขอเลิกขอยามขอเลิกอันเป็นมงคล รดน้ำดำหัว การทำบุญการงานบุญต่างๆก็ไปปรึกษาท่านนะ นี่หลวงพ่อเสริมวัดสง่างามนี่ เสริมนี่อันนี้เป็นเหรียญที่หลวงพ่อทำเองเลยนะหลวงพ่อ สั่งจากโรงงานไม่มีขายในตู้วัตถุมงคลนะอันนี้ ได้รับจากมือของ หลวงพ่อเสริมเลยนะแจกในงานอายุวัฒนมงคล80 ปีนี่ ทำมาประมาณ 20,000 เหรียญ 20,000 หรือหมื่นน่าจะหมื่นเหรียญหมื่นเหรียญ หมื่นเหรียญทำแจก10,000 เหรียญนะแจกเลยนี่ อันนี้รับจากมือ แต่ผมไม่แจกนะ <laughs> ถือว่าเป็นค่ารถแล้วกันนะสนใจก็ QR code แอดไลน์ไปแล้วกันเพราะท่านหลวงพ่อเสริมนะหลวงพ่อเสริม วัดสง่างามนะใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ลอง search ดูแล้วกันนะ นี่ เนื้อทองเหลืองนะส่วนอันนี้เป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อเสริมนะ เจริญพรออกปีนี้แหละ80 ปีนะอันนี้เป็นของทางวัดสร้างนะท่านพระสมุเนี่ยขออนุญาตดำเนินการจัดสร้างนะนี่ หลวงพ่อเสริมนี่รุ่นเสริมสิริมงคลหลวงพ่อเสริมทิตธรรมโมปี63เนี่ยแหละครับเป็นเหรียญเจริญพรนะสวยดี นะเหรียญเจริญพรเนี่ยมีอสังวิสุโลปุสะภุพะแถวล่างนะพุทธคุณ9ห้องนี่ยันใบพัด มะอะอุนี่มะอะอุนะแล้วก็นี่อิสวาสุนะไตรสรณคมนะ โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยมีโค้ดสะนะตัวสะก็เสริมนะเสริมเนี่ยสะ ที่ระลึกอายุวัฒนมงคลนี่ ที่วัดก็300 บาทสนใจราคาวัดก็ไปบูชากันที่วัดเลยแล้วกัน300 บาทนะแต่ของผมก็น่าจะมีบวกนิดๆหน่อยๆนะ มีมาไม่เท่าไหร่หรอกเอามา ปล่อยของเล่นๆเนี่ย <laughs> ปล่อยเล่นๆอันนี้ยังอยู่นะ250หลวงพ่อหวันนะพระพิฆเนศนะเนื้อโลหะชุบเนี่ยชุบ ทองคำชุบทองคำแท้ มีโค้ดมียันหลวงพ่อหวันอยู่ด้านหลังนะมีโค้ดมีหมายเลขนะอยู่ด้านล่างนะ ใครอยากจะส่องชัดๆนี่ก็ปิดไปแล้วกันนะราคาไม่แพงเท่าไหร่ นะ ลูกเสก3พระเกจิอาจารย์นะหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนหลวงปู่ตีวัดหูช้างนะเสาห้ามหาปราบเดือนอะไรจำไม่ได้แล้วนะประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ ก็ราคาหลักร้อยนะ นี่ หลวงปู่อะไรเนี่ย หลวงปู่วิจิตรนะหลวงปู่วิจิตร ชุติปัญโยนะ ชุติปุญโญวัดป่าจิตวิเวกนะ อำเภอพังโคน จังหวัด สกลนครนะเป็นสายพระป่านะ เหรียญรุ่นแรกของท่านนะเหรียญรุ่นแรกนะรุ่นแรกก็จะสร้างไม่เท่าไหร่นะไม่เยอะนะ นี่นะมีแถมรอยนิ้วมือมาหน่อยนะ เนี่ยเป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะทองแดงผิวไฟ นี่777นี่โดนแรงหน่อยนะใครจะเอา777เนี่ยนะมีโค้ดมีหมายเลขนะ เอาเหรียญละ300 บาทแล้วกันนะ รุ่นแรกนะเพิ่งออกมาไม่ถึงเดือนเนี่ย มีโค้ดเนี่ยโค้ดระฆังแล้วก็หมายเลขอันนี้เป็นมันปูเหลือเหรียญเดียว นะทองแดงมันปูเหลือเหรียญเดียวเนี่ย นี่เขาจะเป็นลายๆอย่างเงี้ยนะนี่ของ มีโอกาสค่อยทำคลิปประวัติของท่านแล้วกันนะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีโอกาสสักเท่าไหร่นะรุ่นแรกนะ รุ่นแรกหลวงปู่วิจิตรนะเป็นสายพระป่านะเรียนกับท่านพระมหาวัน ผมก็จำฉายาท่านไม่ได้นะเป็นสายพระป่าเลยโดยแท้แล้วก็กุฏิของท่านก็อยู่อย่างสมาถะนะสมาถะเป็นอย่างมากเลย นะ300 บาทนะจัดไปนะมาพูดถึง วัตถุมงคลของ วัดเสมาเมืองกันอีกสักนิดหนึ่งนะน้ำต้งน้ำเต้าเหรียญเสมาเหรียญอะไรเนี่ยที่จองกันไว้เนี่ย ยังไม่มานะยังไม่ได้เลิกได้ยาม <laughs> ได้เลิกกำหนดจากผู้จัดสร้างนะยังไม่มานะอันนี้ก็โอ้พระเกจิอาจารย์มามากมายนะพิธีใหญ่นะเนี่ยสนใจก็ รีบปิดไปนะมีมา5ผืน นะหมดแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ก็ สนใจวัตถุมงคลหรือว่าจะจองวัตถุมงคลก็แอด QR code ไปนะครับ โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ